สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรายงานและคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM2.5 วันประจำวันนี้กันนะครับสำหรับในภาพรวมของประเทศไทยนะครับหลายๆพื้นที่เนี่ยอาจจะยังคงต้องจับตาเฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางเหนือกับทางอีสานนะครับแต่ว่าหลายพื้นที่นะครับทางโซนล่างก็สถานการณ์เนี่ยถือว่าดีเรามาดูกันที่พื้นที่แรกนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับทุกพื้นที่นะครับมีบางพื้นที่นะครับตอนนี้เป็นสีฟ้านะครับถือว่าอยู่ในระดับที่เป็นดีมากเลยนะครับเช่นเดียวกันกับพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับที่ตอนนี้เนี่ยภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกจังหวัดครับ สำหรับพื้นที่ภาคกลางครับก็สถานการณ์เนี่ยภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าพื้นที่ที่ยังคงต้องจับตาเฝ้าระวังนะครับพื้นที่แรกก็คือพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตอนนี้ที่สถานการณ์ในภาพรวมเนี่ยถือว่าเกินเกณฑ์มาตรฐานในหลายๆจังหวัดนะครับแล้วก็จังหวัดที่อาจจะต้องจับตาเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับก็คือที่จังหวัดหนองคายนะครับที่ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์อยู่ในระดับที่เป็นสีแดงนะครับมีผลกระทบต่อสุขภาพครับ เช่นเดียวกันกับพื้นที่ภาคเหนือนะครับทั้งภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคเหนือตอนบนเลยนะครับตอนนี้ที่สถานการณ์ในภาพรวมเนี่ยถือว่าเกินเกณฑ์มาตรฐานนะครับเกือบทุกจังหวัดเลยของพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับแล้วก็จังหวัดที่อาจจะต้องจับตาเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับก็คือที่จังหวัดน่านนะครับที่ตอนนี้นะครับสถานการณ์เนี่ยเป็นสีแดงนะครับมีผลกระทบต่อสุขภาพครับ สำหรับสถานการณ์จุดความร้อนนะครับในวันนี้นะครับข้อมูลจากจิสด้านะครับพบว่าวันนี้เนี่ยเรายังคงจุดความร้อนของประเทศไทยนะครับยังคงเพิ่มสูงขึ้นนะครับค่อยๆขยับสูงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับวันนี้เนี่ยพบเจอมากกว่า 2,000 จุดเลยนะครับแล้วก็สัดส่วนที่พบส่วนใหญ่นะครับก็คือพบในพื้นที่ป่านะครับแล้วก็พื้นที่ที่พบส่วนใหญ่นะครับก็พบทางภาคเหนือเป็นหลักนะครับแล้วก็มีพบเจอบางส่วนนะครับของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็พื้นที่ภาคกลางครับ สำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้า 7 วันนะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับแล้วก็พื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยสถานการณ์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะอาจจะขยับสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับช่วงวันที่ 9 ถึงวันที่ 10นะครับอาจจะขยับสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยสถานการณ์ก็มีแนวโน้มที่จะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าสำหรับพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับแล้วก็พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือสถานการณ์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะบรรเทาลงได้นะครับ ตั้งแต่ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ช่วงตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์เป็นต้นไปนะครับแต่ว่าช่วงตั้งแต่วันอังคารนะครับอาจจะต้องกลับมาเฝ้าระวังสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะกลับมาขยับสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังวันตั้งแต่ช่วงวันอังคารเป็นต้นไปครับ ทั้งนี้นะครับในช่วงนี้นะครับก่อนทุกท่านนะครับก่อนออกจากบ้านหรือว่าออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับก็สามารถตรวจเช็คค่าฝุ่นละอองได้นะครับผ่านเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชัน Air4Thai นะครับแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นละอองได้นะครับผ่านแฟนเพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศหรือว่าแฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ